เคยได้ยินประโยคนี้ที่อริสโตเติลนักปรัชญาชาวกรีกกล่าวไว้ไหมคะ We are what we repeatedly do. Excellence that is not an act but a habit. แปลได้ว่าคนเราจะเป็นอย่างที่เรามักทำอยู่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นความเป็นเลิศจึงไม่ใช่มาจากการกระทำเพียงครั้งเดียว แต่มาจากนิสัย วันนี้มาดามมีกฎการสร้างนิสัย ว่าด้วยการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆหรือที่รู้จักกันดีในกฎ ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบ มาเล่าให้ฟังค่ะ ที่มหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษได้มีการวิจัยออกมาว่า การจะสร้างนิสัยอะไรใหม่ๆนั้น เราจำเป็นจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบหก วัน แต่ขั้นต่ำสุดเริ่มต้นเราต้องทำให้ได้ต่อเนื่องอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งเมื่อเราทำได้ติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันจนทุกอย่างเริ่มง่ายขึ้นแล้ว กฎ ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบ จะบอกเราว่า ให้เราลองทำต่อไปอีก เก้าสิบ วัน รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัน หลังจากนั้นนิสัยนี้ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหรือเป็นไลฟ์สไตล์ของเราไปเลยค่ะ แม้เราจะไม่รู้ว่าเจ้ากฎ ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบ อันโด่งดังนี้มีที่มาที่ไปชัดๆยังไง แต่ก็เป็นเหมือนเป้าหมายระยะสั้นที่ทำให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้น เช่น ถ้าเราออกกำลังกายสักวันละ สิบ นาทีติดต่อกันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ดูซิว่าถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะกลายเป็นนิสัยได้จริงๆไหม น่าลองดูนะคะ